Mr Yum ทำเมนูดิจิตอลปังได้ใน สาม ปี ก่อนอื่น ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเราด้วยนะคะ Mr Yum สตาร์ทอัพสัญชาติออสเตรเลียริเริ่มโดยคิมเตียว ผู้ประกอบการสาวเชื้อสายเอเชีย ก่อตั้งเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในรูปแบบบริการจัดทำเมนูดิจิทัล ให้กับผับ บาร์ คาเฟ่ และร้านอาหาร ด้วยการเปลี่ยนเมนูที่มีแต่ตัวอักษรให้เป็นภาพ และ คิว อาร์ Code กำกับบนอาหารแต่ละอย่าง เมื่อลูกค้าสแกนจะปรากฏภาพหน้าตา พร้อมข้อมูลจำเพาะของอาหาร แล้วสั่งตรงได้ทันทีไม่ต้องรอพนักงาน ธุรกิจเติบโตแบบก้าวกระโดด กระทั่งเกิดโควิด สิบเก้า Mr Yum ได้รับผลกระทบแต่ก็ต้องปรับตัวเพื่อไปต่อ โชคดีที่มีเม็ดเงินก้อนแรกจากนักลงทุนไหลเข้ามา หนึ่งจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐ จึงได้เร่งพัฒนาแพลตฟอร์มใหม่ให้เสร็จภายใน เก้า วัน ทำระบบเมนูบนเว็บไซต์ที่ลูกค้าสามารถสแกน คิว อาร์ Code สั่งและชำระค่าอาหารพร้อมบริการ Delivery ได้ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Mr Yum ได้รับเงินลงทุนก้อนที่ สอง อีก สิบเอ็ด ล้านเหรียญสหรัฐเพื่อรุกตลาดนอกประเทศ พฤศจิกายนปีเดียวกัน สามารถระดมทุนได้อีก แปดสิบเก้า ล้านเหรียญสหรัฐ ปัจจุบัน Mr Yum ให้บริการในออสเตรเลีย สหรัฐอเมริกา อังกฤษ แอฟริกาใต้ และฟิลิปปินส์ มีพันธมิตรร้านค้ากว่า หนึ่งพันห้าร้อย แห่ง และผู้ใช้งานกว่า สิบสาม ล้านคน ขอบคุณสำหรับการติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ